สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการอัปเดตสถานการณ์ตลาดสินทรัพย์ดิจิตอลลูน่าคลาสสิกและชิบะนะคะไม่ได้ทำข่าวมาหลายวันเลยก็ถือว่านานอยู่นะคะเป็นการอัปเดตสถานการณ์นะคะเพราะดิฉันเองก็ยังคงเป็นนักลงทุนสินทรัพย์ดิจิตอลนะคะโดยเฉพาะลูน่าคลาสสิกชิบะค่ะแต่ก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะการลงทุนมีความเสี่ยง หัวใจสำคัญเลยนะคะโดยเฉพาะนักลงทุนมือใหม่ๆตัวดิฉันเองก็ถือว่าผ่านมือใหม่มานะคะปีนี้ในการลงทุนก็ถือว่าเข้า2ปีกว่าไปแล้วก็ยังถือว่ามือใหม่นะคะหากเปรียบเทียบกับเพื่อนๆหลายท่านที่เข้ามาในตลาดมากกว่า3ปีนั่นเองนะคะสิ่งสำคัญเลยค่ะมือใหม่ในตลาดนี้ค่ะ3ข้อนี้ค่ะคุณอย่าขาดนะคะอย่าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ1คือความรู้โครงสร้างพื้นฐานความรู้เชิงเทคนิคค่ะประกอบในการตัดสินใจในการลงทุน2ค่ะ นะคะความรู้ยังไม่พอค่ะนะคะขาดไม่ได้เลยคือการบริหารเงินกระจายความเสี่ยงค่ะต้องรู้จักการบริหารจัดการทางการเงินด้วยค่ะเพราะจะช่วยลดความเสี่ยงให้ส่วน3เลยข่าวสารหากคุณจะเป็นนักลงทุนแต่ไม่เคยติดตามข่าวสาร นะคะวันนี้คุณกระโจนเข้ามาเหตุลงทุนซื้อเลยปรากฏว่าข่าวมันเป็นในเชิงลบหรือบวก นะคะมันก็จะทำให้อาจเกิดความเสี่ยงได้ค่ะนี่คือ3ข้อค่ะที่นักลงทุนควรจะติดตามข่าวสารประกอบก่อนการตัดสินใจเสมอนะคะทุกคลิปจะมีคำเตือนนะคะก่อนที่จะไปติดตามนะคะเพราะ มือโปรนะคะแต่ให้สังเกตนะคะหากเราเป็นมือเก่าก็ดีมือใหม่ก็ดีค่ะแต่วิธีการลงทุนเราค่ะ กับผลตอบแทนไม่มีการปรับเปลี่ยนเลยค่ะปรับเปลี่ยนในที่นี้คือดีกว่าเดิมค่ะนะนั่นหมายความว่าต้องมาทบทวนค่ะดิฉันเองก็ผ่าน จุดที่เคยลงทุนติดดอยบ่อยๆนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ของตัวเองปรากฏว่าความรู้ช่วยได้จริงค่ะเพราะมันลดการติดดอยได้เยอะนะคะมาดูในส่วนของคลิปในวันนี้ค่ะตลาดนะคะ 2-3 วัน 2-3 อาทิตย์ที่ดิฉันไม่ได้ทำข่าวจะสังเกตตลาดผันผวนมากเลยบิตคอยน์ทำให้หลายคนดีใจว่ากลับตัวกำลังจะเข้าสู่กระทิงปรากฏว่าไปแตะ 65,000 เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะคะหลังจากนั้นก็ทุบลงมากลับมาที่ นะคะ 58,000 57,000 ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ทำให้นะคะนักลงทุนกลุ่มหนึ่งที่เป็นสายเทรดพอร์ตแตกค่ะ ตัวดิฉันเองก็ไปฝึกเทรดบอกก่อนดิฉันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการเทรด แต่ดิฉันไปเรียนรู้ฝึกการเทรดทำไมถึงต้องไปเรียนรู้ เพราะดิฉันต้องการเข้าใจมีความรู้เรื่องจุดเข้าจุดซื้อนะคะเพื่ออะไรเพื่อให้ได้ของถูกนั่นเองนะคะ แต่การเทรดนะคะมันมีความเสี่ยงจากประสบการณ์ที่ดิฉันเข้าไปฝึกเทรดในตลาดฟิวเจอร์ Forex เสี่ยงสูงมากค่ะ โดยเฉพาะหากไม่มีความรู้เนี่ยพอร์ตแตก เป็นว่าเล่นเลย ฉะนั้นความรู้จึงลดความเสี่ยงเราได้เสมอค่ะ มาดูนะคะข่าวเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาตลาดผันผวนสูงทำให้นะคะพอร์ตหลายคนค่ะแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญค่ะดิฉันติดตามผู้ที่เชี่ยวชาญสอนเป็นครูเป็นโค้ชพอร์ตแตกกันเยอะในต่างประเทศก็พอร์ตแตกกันค่ะนะคะยอดเงินแตกเมื่อประมาณนะคะช่วงที่มีการดันราคาไปแตะ 65,000 และทุบลงมาค่ะเพียงแค่คืนเดียวค่ะเมื่อ2วันที่ผ่านมานี่เองค่ะเป็นข่าวออกมานะคะยอดแตกเป็นหลักหมื่นล้านบาทค่ะก็คิดเอาขนาดเชี่ยวชาญนะคะมีความรู้นะคะเทรดมาเป็น10 ปียังแตกเลยเพื่อนๆและอย่างดิฉันค่ะมือใหม่ในการเทรดจะเหลือเหรอนะคะแต่แน่นอนค่ะสิ่งหนึ่งที่ดิฉันไม่ขาดเลยคือการบริหารจัดการความเสี่ยงใช้เงินเพียงเล็กน้อยค่ะที่เสียได้เพราะเรารู้ว่าเรามือใหม่ฉะนั้นเงินที่เราจะไปฝึกเทรดเงินที่เราจะไปลงทุนต้องเป็นเงินที่เรากันว่าเรายอมเสียได้แล้วนะคะนี่คือการจัดการทางการเงินค่ะอย่านำเงินในชีวิตครอบครัวเรามาทุ่มกับตลาดไม่ว่าตลาดลงทุนใดๆก็แล้วแต่ค่ะเราต้องบริหารนั่นเองนะคะเรามาดูค่ะตอนนี้ค่ะตลาดก็เริ่มนะคะผันผวนเหมือนเดิมค่ะวันนี้นะคะช่วงเช้ามีข่าวตัวเลขนะคะเศรษฐกิจของอเมริกาค่ะปรากฏว่าข่าวออกมาดีตลาดหุ้นค่ะนะคะดาวโจนส์พุ่งไปแตะ 41,800 กว่าค่ะและนะคะก่อนตลาดปิดค่ะก็ย่อลงมาค่ะนั่นคือกลุ่มตลาดหุ้นค่ะ Nexus S&P พุ่งหมดเลยค่ะนะคะเป็นบวกค่ะปรากฏว่า Bitcoin พุ่งเช่นเดียวกันแต่พุ่งไม่สูงค่ะนะคะจาก 5 ที่ทุบลงมา 58,000 กว่านะคะก็ดันขึ้นไปค่ะดันขึ้นไป 61,000 ค่ะและก็ ถอยลงมาอีกค่ะ ณ ตอนนี้บิตคอยน์แตะอยู่ที่ 59,000 ค่ะ 59,000 นะคะ 59,370 นะคะ ดิฉันจะดูราคาตามหน้า CoinMarketCap เป็นหลักนะคะ ไม่ได้เข้าไปดูในเนื้อหาข้างในอาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ เอาเป็นว่านะคะ ดันขึ้นไปหลอกให้คนดีใจว่าจะกลับตัวจะพุ่งแล้วปรากฏว่ามีแรงทุบลงมาค่ะ ต้องดูค่ะว่าบิตคอยน์มันจบรอบนะคะ การ low นะคะ หรือจุดต่ำสุดแล้วหรือยังนะคะ นักวิเคราะห์นะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็มีการวิเคราะห์ว่าบิตคอยน์จะนะคะ จบที่ 48,000 ค่ะ มีการวิเคราะห์นะคะว่าราคาบิตคอยน์จะจบที่ 48,000 ประมาณนะคะ ประมาณอาจจะมากน้อยนะคะ อยู่ในเกณฑ์ 48,000 นะคะ เพราะนะคะในตลาด Market Cap นะคะ บิตคอยน์มาแตะที่ 49,000 นะคะ ประมาณ 49,000 ฉะนั้นนักวิเคราะห์มองว่าบิตคอยน์มีโอกาสจะลงมาที่ 48,000 หรืออาจจะไปที่ 47,000 ได้นะคะ นะ นักวิเคราะห์ขยับอีกแล้วค่ะนะคะ ฉะนั้นก็ต้องจับตาดูก่อนที่จะมีการ bull run หรือพุ่งกระทิงครั้งใหญ่ บิตคอยน์อาจจะย่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นเพียงแค่มุมมองนักวิเคราะห์เท่านั้นนะคะ มันอาจจะไม่เกิดก็ได้นะคะ ฉะนั้นค่ะ เพราะในตลาด Market Cap ค่ะ มันย่อครั้งสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 49,000 นะคะ ประมาณมากน้อยนะคะ แล้วแต่นะคะ ยังไม่ได้แตะ 48,000 47,000 ฉะนั้นต้องจับตาดูมันจะเป็นไปตามที่นักวิเคราะห์คาดการณ์หรือไม่นะคะ ฉะนั้นอย่าไว้ใจนะคะ สายเทรดค่ะ เพราะตอนนี้ดิฉันก็ฝึกเทรดอยู่นะคะ ก็เทรดไม่เยอะเลย ไม่ได้ใช้เงินเยอะ เพราะดิฉันไม่มีประสบการณ์ในการเทรดค่ะ และเป็นการเทรดตลาดฟิวเจอร์ด้วยไม่ใช่ spot spot เราผิดทางก็อย่างมากเราก็ถือได้นะคะ เพราะการถือบิตคอยน์ไม่ได้เสียอะไร ดิฉันบอกก่อนนะคะ คลิปนี้ไม่ใช่แนะนำในการลงทุนนะคะ สิ่งที่ดิฉันไปฝึกเทรดเพื่อต้องการความรู้เชิงเทคนิคในการเอาไปประกอบในการลงทุนนะคะ ที่ถูกต้องเท่านั้นเองนะคะ เพราะฟิวเจอร์นะคะทำให้เราเข้าใจตลาดอีกรูปแบบหนึ่ง ตลาดฟิวเจอร์หรือตลาด Forex ค่ะ การลงแรงยิ่งกว่า spot อีกนะคะ มันจะต่างกันเล็กน้อย หมายความว่า spot ค่ะ ณ ราคาล่าสุดของ CoinMarketCap ต่ำสุดคือ 49,000 กว่า แต่ Forex มันต่ำกว่านั้นค่ะ มันไปแตะ 48,000 ไปแล้วค่ะ นี่คือความต่างค่ะ ดิฉันเทรดนะคะที่ผ่านมาค่ะนะคะ ตลาดของนะคะ spot เนี่ยยังอย่างวันนี้ค่ะ ตลาดของ spot เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 58,000 57,000 แต่ future ต่ำกว่านั้นอีก นี่คือความต่างค่ะ นะคะ ความต่างตรงนี้นะคะ ดิฉันก็กำลังศึกษาว่ามันต่างกันเพราะปัจจัยอะไร มาจากปัจจัยนะคะ ในส่วนของกระดานเทรดหรือตลาดทั้งตลาดเลยนะคะ แต่ที่เห็นนะคะทอง Forex ทองกับ spot ก็ราคาไม่เท่ากันเช่นเดียวกันค่ะ เพราะดิฉันก็เทรดตลาดทองอยู่ด้วยนะคะฉะนั้นนักลงทุนค่ะนะคะ สิ่งหนึ่งก็ต้องสังเกตมันมาจากปัจจัยอะไร มันมาจาก ตลาดคนละตลาดก็ทำให้ราคาแตกต่างกันแต่ต่างกันไม่เยอะค่ะ ไม่ได้ถือว่าสูงมากนะคะ ฉะนั้นค่ะการลงทุนมีความเสี่ยงไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นนักเทรด spot future เสี่ยงหมดค่ะทุกตลาด เพราะสินทรัพย์ดิจิตอลก็ยังถือว่าเป็นของใหม่อยู่แม้จะบิตคอยน์จะมีอายุ 10 ปีแล้ว อย่างที่เราเห็นมันร่วงแรงนะคะ ผันผวนสูงกว่าหุ้นค่ะนะคะอ่ะมาดูค่ะตอนนี้สินทรัพย์ชิบะนะคะบวกอยู่ที่ 0.8 ค่ะ ราคาล่าสุดของชิบะอยู่ที่ 141 3 ตัวท้ายนะคะ มีการดันขึ้นมาเล็กน้อยค่ะนะคะ มาดูในส่วนของ Luna Classic กันบ้างค่ะ ราคาล่าสุดของ Luna Classic นะคะ ก็ยังถือว่าวิ่งตาม Bitcoin อยู่นะคะ ก็ดาวลงหรือลบอยู่ที่ 1.1% ราคาล่าสุดอยู่ที่ 822 นะคะ ข้างหน้าคือ 03 ตัวนะคะ จะสังเกตชิบะก็ 0 ขออภัยชิบะ 04 ตัวเช่นเดียวกันนะคะ แต่ตามด้วย 14 Luna 04 ตัวเช่นเดียวกันตามด้วย 822 ค่ะ อยู่อันดับที่ 120 อยู่ใน top 200 นะคะ อ่ะนี่ก็คือราคาล่าสุดดิฉันก็จะมุ่งเน้นทำข่าว Luna Classic และชิบะเป็นหลักนะคะ แล้วก็แจมแบ่งปันในเรื่องของ Bitcoin นะคะทำไมถึงต้องติดตาม Bitcoin เพราะ Bitcoin เป็นเหรียญใหญ่ค่ะ เป็นเจ้าแม่นั่นเองเจ้าแม่นะคะ และก็นักลงทุนกองทุนรายใหญ่ๆ ลงทุน Bitcoin อยู่ Bitcoin ขึ้นเหรียญเล็กก็พุ่งตามค่ะ มาดูในส่วนของนะคะกระแสข่าวกันบ้างนะคะ ในส่วนของข่าวต่างๆค่ะนะคะอย่างนะคะในส่วนของนะคะตลาดนะคะในส่วนของตลาดนะคะ อย่างวันนี้ค่ะนะคะก็มีผู้เชี่ยวชาญนักวิเคราะห์ในเชิงนะคะ ในส่วนของเหรียญ เอาคอยต่างๆค่ะนะคะก็มีการคาดการณ์นะคะอย่างท่านนี้ก็มีการคาดการณ์นะคะว่ามันจะมีการกลับตัวพุ่งขึ้นแต่ก็ต้องดูค่ะ นะคะเขาบอกว่าถ้าจะพุ่งครั้งนี้จะ เป็นการพุ่งครั้งใหญ่ถึง 4,000 billion นะคะ4นะคะ4ล้านล้านนั่นเองนะคะขออภัย 4,000 billion ก็ต้องดูต่อไป จะมีการพุ่งขึ้นหรือไม่นะคะดูในเชิงกราฟ ถ้ามันจะพุ่งครั้งต่อไปนะคะก็ต้องดูค่ะว่ามันจะไป คือในส่วนของ Altcoin นะคะคือกลุ่มของคริปโตเหรียญนะคะเหรียญเล็กนั่นเองนะคะถ้าพูดภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ จริงๆดิฉันก็มีติดตามข่าวในส่วนของ Baby Doge อยู่ด้วยนะคะแต่นะคะโดยทั่วไป Baby Doge ในช่วงนี้ค่ะก็นะคะเดตเบื้องต้นตอนนี้นะคะ Baby Doge ก็มีการประชุมนะคะโหวตเพื่อให้ Baby Doge เป็นอิสระนะคะต่อนะคะบล็อกเชนนะคะBinance นะคะแล้วก็บล็อกเชนที่ Baby Doge เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะก็อยู่ระหว่างการเปิดโหวตอยู่นะคะก็ต้องรอโหวตนะคะน่าจะสิ้นสุดในวันที่29นะคะก็คือวันนี้นะคะวันนี้29นะคะมีการเปิดโหวตอยู่นะคะในส่วนของ Baby Doge เนาะแต่นะคะมาดูกระแสข่าวดีๆของ Bitcoin บ้างค่ะช่วงนี้ค่ะก็เริ่มเป็นเทรนด์แล้วนะคะ Bitcoin ก็เริ่มมีการให้บริการในรูปแบบของ ATM ค่ะที่นักลงทุนสามารถที่จะนะคะไปกด ATM Bitcoin นะคะเปลี่ยนเป็นเงินได้นั่นเองนะคะพูดง่ายๆเรามีบัตรวีซ่าเป็น Bitcoin และเราต้องการใช้เงินเราก็ไปเข้าเครื่อง ATM ก็จะเปลี่ยนเช้งเป็นเงินให้กับเราค่ะอย่างข่าวนี้ค่ะนะคะเขาเรียกว่า Payment นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆของ Bitcoin นะคะเป็นการอัปเดตสถานการณ์ในส่วน Bitcoin ค่ะส่วนข่าวของ Luna Classic ว่าเรื่องใหญ่อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องจับตาดูเนื่องจากช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา Terraform Labs ค่ะได้มีการประกาศนะคะในเรื่องของการทำงานครั้งสุดท้ายของเขานั่นก็คือการอัปเกรดนะคะเกรดครั้งสุดท้ายและการ burn การเผานะคะเหรียญที่เขามีอยู่นะคะและก็มีการนะคะปรับเปลี่ยนนะคะในเรื่องของข้อเสนอในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นเป็น 5% นะคะและตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเปิดโหวตอยู่นะคะซึ่งโหวตส่วนใหญ่ อนุมัติให้กับเขาค่ะเพราะสิ่งที่เขาเปิดโหวตคือการเกรดที่ดีและครั้งสุดท้าย2ก็คือเรื่องค่าคอมมิชชั่น 5% และ3คือเรื่องของ นะคะในเรื่องของ3เนี่ยจะเป็นเรื่องของการ burn การเผานะคะเหรียญที่ถือครองอยู่ค่ะก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อนะคะกลุ่มเหรียญนะคะ Terra ก็คือนะคะ Luna Classic เวอร์ชัน2 Luna เวอร์ชัน1และ UST นะคะC นะคะฉะนั้นก็ต้องจับ นะคะในส่วนของ Luna Classic ค่ะมาดูสักเล็กน้อยนะคะในส่วนของข่าวนะคะที่ออกมาในเรื่องของ Luna Classic อย่าง Terraform Labs นะคะเพิ่งเปิดนะคะในส่วนของนะคะผู้ใช้ Terra นะคะก็คือนะคะผู้คน สามารถแลก Luna Classic และ USTC นะคะ ภายในวันที่ 30 นะคะ ในส่วนของการเปิดนะคะ ตรงนี้ดิฉันก็ยังไม่เข้าใจรายละเอียดที่ลึกซึ้ง ดิฉันเชื่อว่าเพื่อนๆที่เป็นนักลงทุนขาประจำหรือผู้ที่มีความรู้ก็คงจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะคะ ก็มีการแจ้งเตือนกันนั่นเองเนื่องจากนะคะ Terraform Labs กำลังจะหยุดการทำงาน เนื่องจากการยื่นล้มละลายกำลังปฏิบัติตามคำสั่งศาลนั่นเองนะคะ ก็มีการแจ้งในเรื่องของ Luna Classic นะคะ ผู้ที่ถือ Luna และ USTC นั่นเองนะคะ โดยหากต้องการเปลี่ยนนะคะ แลกเปลี่ยนนะคะ ก็ต้องไปดำเนินการภายในวันนะคะ 30 ตุลาคมนะคะ ก็ยังมีเวลาจนถึง 30 ตุลานะคะ นี่ก็เป็นในเรื่องของนะคะ ในเรื่องของการนะคะ การเปลี่ยนนะคะ หรือการในการแลกเปลี่ยนต่างๆนะคะ ตรงนี้ข้อมูลรายละเอียดต้องขออภัยรายละเอียดลึกไม่มีนะในเนื้อหานี้นะคะ ก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆท่านใดไม่แน่ใจลองไปหาข้อมูลดูอีกทีนะคะ ดิฉันก็เป็นการอัปเดตเบื้องต้นก็แล้วกัน ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ มาดูข่าวนี้หน่อยค่ะ ข่าวนี้นะคะ ก็เป็นการพูดถึง Luna Classic เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ข่าวนี้นะคะก็เป็นเรื่องของนะคะข้อเสนอนะคะ น่าจะเป็นนะคะข้อเสนอนะคะ ในส่วนของการเปิดโหวตนะคะใน Binance ค่ะนะคะ ในข่าวนี้นะคะ ข่าวนี้นะคะไม่ขออภัยเนาะข่าวนี้พูดถึงนะคะทีม Terra นะคะ ข่าวนี้ นะคะข่าวนี้นะคะข่าวนี้ก็เป็นเรื่องของนะคะสิ่งที่เขาพูดถึงทีมนักพัฒนานะคะ BLC นะคะมาพร้อมกับข้อเสนอเกี่ยวกับกลไก Modern นะคะ GOV ตรงนี้รายละเอียดนะคะเท่าที่ดิฉันอ่านก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เป็นข้อเสนอที่เปิดนะคะ ซึ่งกำลังเปิดเป็นการนะคะไม่ได้เปิดให้โหวตด้วยนะคะเหมือนกับเป็นการเปิดแนวทางนะคะใครมีความรู้เรื่องนี้บ้างก็ลองมาแบ่งปันนะคะ เอาเป็นว่าข้อเสนอนี้นะคะเป็นทีมนักพัฒนาใหม่นั่นเองมีการเปิด นะคะข้อเสนอนะคะใหม่นะคะรายละเอียดดิฉันก็ยังไม่ได้เข้าไปศึกษาด้วยนะคะและก็ยังไม่เข้าใจดีนะคะฉะนั้นก็ขอข้ามข่าวนี้ไปก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวจะผิดพลาดนั่นเองนะคะอารมณ์นักลงทุนอยู่ที่29ค่ะนะคะอย่างท่านนี้ก็พูดถึงนะคะTerra Classic เช่นเดียวกัน ว่าTerra เป็นโปรโตคอลบล็อกเชนที่ใช้ Stablecoin ที่ผูกกับเงินสกุล fiat เพื่อขับเคลื่อนระบบการชำระเงินทั่วโลก ภาพนะคะนี่คือข้อมูลนะคะในเรื่องของ White Paper เดิมนะคะที่มีนะคะมีการให้ข้อมูลไว้ของเดิมอยู่แล้วนะคะ เราไปดูข่าวอื่นในส่วนของ Luna Classic นะคะ ในส่วนของนะคะอย่างที่เรารู้นะคะว่าตอนนี้ราคา Luna Classic ก็ย่อลงมานั่นเองนะคะวิ่งตาม Bitcoin นะคะ ข่าวก็ส่วนใหญ่จะเหมือนกันอย่างข่าวนี้ก็พูดถึง Terraform Labs เช่นเดียวกันกับข้อเสนอนะคะที่มีการเปิดให้โหวตอยู่นะคะ ดิฉัน ก็ เดี๋ยวขอดูเนื้อหาข่าวอื่นๆของเธอ Luna Classic ว่ามีข่าวอื่นๆอีกไหมนะคะเพื่อนวันนี้ ไปนะคะสำหรับ Luna Classic นะคะถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะคะอย่าง ประกาศโดยทวิตทางการของ Terraform Labs นะคะเขาพูดถึงนะคะเนื่องจาก Terraform Labs เริ่มยุติการดำเนินการนะคะและตอนนี้ก็มีข้อเสนอ 4818 จึงถือเป็นการเกรดเครือข่ายขั้นสุดท้ายที่เราจะดำเนินการตามข้อเสนอระหว่าง Terraform Labs นะคะกับนะคะ SEC ก็คือนะคะตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาพูดง่ายๆคือตอนนี้ข้อเสนอที่เขาเปิด 4818 ก็มาจาก ข้อตกลงระหว่างเขากับนะคะกลต.สหรัฐอเมริกานั่นเองในเรื่องของการดูในเรื่องแผนบทที่ 11 นะคะฉะนั้นข้อเสนอนี้ก็สืบเนื่องมาจากข้อตกลงกับ SEC นะคะก็คือ ตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกานั่นเองนะคะที่มีการฟ้องร้องดำเนินคดีกันอยู่นะคะฉะนั้นก็ข้อเสนอนี้ก็เป็นการเปิดตาม นะคะ คดีความ อยู่นะคะเพื่อยุติบทบาทในเรื่องของการยื่นล้มละลายด้วยและข้อตกลง กับนะคะ กลต.สหรัฐอเมริกานะคะนี่ก็คือในเรื่องของการเดทโดยทั่วไปนะคะก็คงจะไม่ได้ไปเจาะลึกข้อเสนอใหม่ๆนะคะเพราะต้องไปดูเนื้อหาลึกๆอีกทีนะคะเพราะดิฉันเองก็ไม่มีความรู้เรื่องบล็อกเชนนะคะก็ไม่อยากให้ผิดพลาดนะคะในเรื่องของข้อเสนอที่เกี่ยวกับบล็อกเชนนะคะจะไม่ได้อ่านรายละเอียดลึกนะคะก็คงจะเป็นการเดทโดยทั่วไปที่เป็นสาระสำคัญหลักนะคะแต่สิ่งหนึ่งดิฉันก็ยังติดตามนะคะทีมพัฒนาใหม่ค่ะนะคะและก็ติดตามชุมชน Luna Classic ค่ะเพื่อ ทราบความเคลื่อนไหวในช่วงนี้โดยทั่วไปนั่นเองนะคะนี่ก็คือในเรื่องของ Luna Classic นะคะปิดท้ายข่าวนี้กันค่ะนะคะเป็นเรื่องข่าวนี้ก็มาจากนะคะ Terraform Labs เช่นเดียวกันค่ะอย่างเว็บไซต์นี้เขาพูดถึง Terra จะเผาโทเค็นหลังจากเกรดครั้งนี้ราคา Luna และ Luna เวอร์ชัน2จะพุ่งสูงขึ้นอีกหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องติดตามนะคะ Terraform Labs เปิดเผยข้อเสนอกำกับดูแลหลักนะคะสำหรับบล็อกเชน Terra ซึ่งกระตุ้นให้เกิดการหารือเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในชุมชนคริปโต ข้อเสนอดังกล่าวถือเป็นการอัปเกรดนะคะหรืออัปเดตครั้งสุดท้ายภายใต้การกำกับดูแลโดยตรงของ Terraform Labs หากได้รับการอนุมัติคาดว่าจะช่วยกระตุ้นราคาโทเค็น Luna นะคะเวอร์ชัน2กับ Luna Classic นะคะเกี่ยวกับการ เกรดหลายอย่างรวมถึงข้อเสนอการเผาโทเค็นหลักและอื่นๆสิ่งที่น่าสังเกตก็คือเมื่อเขียนนะคะ ข่าวนี้เขาบอกว่าหลังจากเขาเขียนแล้วข้อเสนอนี้น่าจะผ่านนั่นเองเพราะมีผู้ที่เห็นด้วยเนี่ยประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะฉะนั้นนะคะก็ต้องจับตาดูค่ะเพราะข้อเสนอนี้ค่ะให้เปิดให้ลงคะแนนนะคะสิ้นสุดในวันที่ 29 สิงหาคมก็คือวันนี้นั่นเองฉะนั้นก็นะคะเชื่อว่าน่าจะผ่านการโหวตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องจับตาดูนะคะหลังจากผ่านแล้วนะคะเพราะนะคะคะแนนโหวตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 98.55% ค่ะก็ต้องมาดูค่ะนะคะหลังจากผ่านแล้วมีการเกรดจะทำให้ราคาลูน่าพัมพุ่งขึ้นหรือไม่นะคะนี่ก็คือกระแสข่าวในวันนี้สำหรับ Luna Classic เดี๋ยวเราไปดูข่าวของชิบะสักเล็กน้อยนะคะในส่วนของชิบะอินุค่ะในส่วนของชิบะอินุนะคะ มีอะไรเคลื่อนไหวสำหรับชิบะอินุบ้างโดย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของข่าวนะคะ แผนของชิบะโดยทั่วไปนะคะก็ เท่าที่ติดตามนะคะในเรื่องของ โดยทั่วไปก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นนักลงทุนนะคะส่วนของปลาวาฬนะคะและก็มีการกาวราคาของ ชิบะเพราะตอนนี้ราคาชิบะก็วิ่งไปตามตลาดนั่นเองนะคะวิ่งไปตามในส่วนของเศรษฐกิจและก็บิตคอยน์เป็นหลักนะคะในส่วนของชิบะอย่างข่าว 28 ล่าสุดนะคะทีมพัฒนาของชิบะก็พูดถึงนะคะชิบะอาร์มี่นะคะก็มีในเรื่องของเกมนั่นเองบัญชีเกมได้พัฒนานะคะ ในส่วนของร้านค้าแบบครบ วงจรสำหรับทุกคนนะคะนี่ก็คือในเรื่องของเกมนะคะที่มีการอัปเดตสำหรับชิบะ นะคะ โดยภาพรวมชิ คง นะคะที่นะคะราคาก็ยังไม่มีการดีดกลับหรือพุ่งขึ้นอย่าง ตามภาพใหญ่ของตลาดอยู่นะคะดิฉันก็คงจะไม่ได้ไปเจาะเนื้อหาข่าวในเรื่องของการวิเคราะห์ราคาโดยทั่วไปเท่าไหร่นะคะเพราะส่วนใหญ่เนาะณตอนนี้ชิบะนะคะปลาวาฬก็คงเล่นตามตลาดใหญ่มากกว่าก็คือเหรียญใหญ่บิตคอยน์นั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นการสรุปโดยทั่วไปเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับภาพใหญ่ของตลาดที่ยังคงผันผวนและยังคงต้องจับตาดูการปรับอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะและตลอดทั้งอาทิตย์นี้ค่ะยังมีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะคะในอาทิตย์นี้และต้นเดือนหน้าค่ะก็ยังมีตัวเลขที่สำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาถ้าผลออกมาดีก็อาจจะส่งผลด้านดีๆให้กับตลาดทั้งตลาดสินทรัพย์หุ้นและสินทรัพย์ดิจิตอลนะคะดิฉันก็เชื่อว่านะคะบิตคอยน์น่าจะมีการกลับตัวนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าประมาทนะคะเพราะนะคะก็มีผู้เชี่ยวชาญนักวิเคราะห์มีการคาดการณ์บิตคอยน์อาจจะไปแตะ 48,000 47,000 อีกรอบและดีดขึ้น หรืออาจจะต่ำลึกกว่านั้นหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องจับตาดูต่อไปค่ะนะคะฉะนั้นตลาดนะคะไว้ใจไม่ได้เลยช่วงนี้ก็ยังคงมีความผันผวนนะคะดิฉันก็ขอให้ราคาที่ผ่านมา 47,000 นะขออภัย 49,000 ที่ผ่านมาของบิตคอยน์เป็นจุดต่ำสุด นะคะและเปลี่ยนเข้าสู่กระทิงใหญ่นะคะก็หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะคะเพื่ออะไรเพื่อให้นักลงทุนหลายๆท่านที่เราเป็นสายถือกันค่ะที่รอคอยอย่างดิฉันถือมากี่ปีแล้วเนี่ยนะคะลงทุน นะคะดิฉันไม่ได้ลงทุนเฉพาะลูน่าชิบะอย่างเดียวลงทุนกระจายความเสี่ยงมีทั้งตลาดหุ้นและคริปโตสินทรัพย์และก็ยังมีทองอีกนะคะสิ่งหนึ่งก็คาด หวังนะคะในตลาดนะคะในปีหน้าจะมีทิศทางดีๆนะคะเพราะเราก็ลงทุนตั้งแต่หมีหนักๆมาแล้วนะคะไม่อยากให้หมีซ้ำอีกนะคะ ก็รอคอยค่ะว่าปีหน้าหรือเร็วๆนี้ตลาดจะมีการกลับตัวคืนเข้าสู่กระทิงใหญ่อีกรอบหนึ่งจะได้ขายสักทีค่ะนะคะวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะวันนี้ต้องขออภัยนะคะข่าวสารของลูน่าก็บางข่าวนะคะไม่ได้เจาะลึกนะคะไปในเนื้อหานะคะเพราะตอนนี้ราคาลูน่าคาดการณ์ว่าน่าจะยังคงวิ่งตามตลาดใหญ่อยู่บิตคอยน์นั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแบ่งปันเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะอย่าลืมติดตาม ข่าวสาร